รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสทาสวัสดิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาสวัสดิ ภวันตุเต
สำหรับพิธีนะครับยังเหลืออีกหนึ่งวาระนะครับ ในนามของ พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนกราบขอบพระคุณนะครับพระราชพัฒนากรหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสราชสงครามกรุงเทพมหานครท่านพระครูศีลสังวรหรือหลวงพ่อแถมวัดช้างแก่งกระจาดรูปที่สามนะครับท่านพระครูปฐมวราจารย์หรือหลวงพ่ออวยพรแห่งวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมรูปที่สี่ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อสิริสิริวัฒโนอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และมหานาคนะครับจากวัดประชานิมิตรนะครับทั้งสี่รูปนะครับโดยการนำของท่านพระมหาวรากรนะครับ โดยการนำของท่านมหาวรากรนี่นะครับหลวงพ่อแถมนะครับ นะครับพ่อแถมกับหลวงพ่อน้ำฝน นะครับหลวงพ่อแถมนี่งานวัดไผ่ล้อมไม่เคยขาดนะครับไม่เคยขาดต้องกลับ ต้องเจริญพรขอบคุณพี่จุกนะครับพี่จุกคนขับรถพ่อสมชายโยมเพชรนะครับคนขับรถโยมเอกคนขับรถนะครับแล้วก็ หลายๆท่านนะครับที่ ได้นำพาพระเกจิคณาจารย์และนำพาพระมหานาคมา
กับพิธีการมหาพุทธาภิเษกเหรียญกาบพญาครุฑปี สองพันห้าร้อย สิบเจ็ด นะครับ เอ่อ ยังไม่ได้สิ้นนะครับ ก็ยังมีอีกวาระหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวาระ ได้กราบอาราธนานิมนต์พระมหาเถระ จากวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร ได้เมตตา นะครับ สวดมหาสมัยสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่มีมนต์ขลังอิทธิฤทธิ์ เทวฤทธิ์นะครับ ใครได้ฟังแล้วเพิ่มบารมี วันนี้ได้กราบอาราธนานิมนต์พระครูปัจฉิมทิศบริหาร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร พระครูสุวีเจติยานุกูล พระครูปฐมเจติยาภรณ์ พระมหาบุญกวินชาตโรปริยธรรมเก้าประโยค ล้วนแต่ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารจะเมตตาได้สวดพุทธมนต์นะครับในบทพระมในบทมหาสมัยสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่หาฟังได้ยากแล้วนะครับเป็นพระสูตรที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารได้เจริญอยู่เป็นประจำได้เจริญพระพุทธมนต์ในบทนี้อยู่เป็นประจำโดยเฉพาะในช่วงงานเทศกาลองค์พระปฐมเจดีย์ได้เจริญพุทธมนต์ในบทพระมหามหาสมัยสูตรอยู่เป็นประจำใครได้ยินได้ฟังหรือว่าเป็นมนต์ขลัง เป็นพระสูตรที่เทพเจ้าเหล่าเทวาทั่วทั้งหมื่นจักรวาล มาฟังได้แซ่ซ้องอนุโมทนาสาธุการ นะครับโดยเฉพาะในวันนี้เมื่อมีพิธีมหาพุทธาภิเษกวันมหามงคลของปวงชนชาวไทยด้วยนะครับเพื่อคือวันที่ สิบสอง สิงหาคม นะครับก็ได้มีเทพเจ้าเราเทวา เหมือนว่าเทพเจ้าเราเทวาได้มาแซ่ซ้องอนุโมทนาสาธุการด้วยทั่วทั้งหมื่นจักรวาลเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ได้จัดสถานที่เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะครับก็จะเข้าสู่การเจริญพุทธมนต์ในบทมหาสมัยสูตรนะครับ
พร้อมแล้วนิมนต์ครับ
วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูตมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังพรูตมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังพรูตมังคลัง
เสนังสัมพันธุงนรินตัง ปริตานุภาโวสทารักขตุ ติ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตัง อวิกิตจิตาปริตังวนันตุ สักเคกาเมจะรูเป หิริสิขลตเต จันตลิเควิมา เน ทิเประเทจะคาเมตรุวันนะคาเน เกหาวัตุมิเกเต ภุมาจายันตุเทวาชลทละวิสเว ยาคคันธาปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง สาธุเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมมทันตา นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณัง คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สัมพุทเท อัตเว ปัญจทวารสัญจะสหัสสเก ปัญจสตสหัสสานินวามิเสระสา อหังเต สังธัมมัญจะสั งฆัญจะอาระเรนะนะมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญญปัญญาสัญจะจตุวิสติสหัสสเกปตตตสหัสสานินามามิเตระสาอหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนะนะมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทอมุตตะสะเตอาทะจัตตาริสสหัสสเกวิสติสตสหัสสานินามามิเสระสาอหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนะนะมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมพุทธมะธัมมัสสะสวากขาตาเสวะเตติตนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธิละเอติโนนะโมโอ ตยา นันทัสสรัตนา ตยาสสาธุกังนะโมโอมะกา ลาสตันตวาตุตยาสปินะโม กา ลาปภาเวนะวิกาจันตุปัตตวา นะโมกาลา นุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโม กาลา